สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพามาเปิดราคาวัวนะคะ
บัดนี้นมมันนั่น มันนั่น
นมบดีบ่
หาใบเอ็นทับก็บ่มีทับทับเก้าล้านว่าซั่น
เอา ลูกเก้าล้าน
เอาอันท้องมันน่ะลูกเก้าล้านซั่น
สูงเท่าใดเนี่ยจ้ะร้อยเจ็ดสิบบ่
ไป
สูงความสูงค่ะ
ห่วยมันสิบ่ร้อยเจ็ดสิบบ่
ร้อยเจ็ดสิบอันนี้ด้วยค่ะ เปิดราคาวัวเจ็ดสิบห้านะคะบอกสิขายเท่าใดเนี่ย
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดสิบห้าละ <laughs> เจ็ดหมื่นห้านะคะพี่น้องผู้ใดสนใจมาเบิ่งนะคะสนเขาหัว ใบก็บ่มีได้จ้ะเงืดหลายสิมาขายจังใด
วันผู้เฒ่าเพิ่นเอาไว้จักไว้ใส่ซอกก็บ่เห็นโอ้ยนมมันอ่างแล้วสลับมันนมอ่างเลยก็บ่ขึ้นงอดอกซั่นน่ะ
โอ้ แต่ว่าท้องมันวันหนึ่งแต่ลูกผู้ใดก็จะ
ลูกบ่เก้าล้านนั่น
ลูกเก้าล้านท้องลูกเก้าล้านประมาณจากเดือนจ้ะ
หกเดือนกว่าแล้ว
ท้องน่ะโอ้แต่ว่านมก็เริ่มไข่แล้วเด้เนาะ
โอ้ยนมไข่แล้วบ่บ่เนี่ยดอกนมมันไข่แล้วบ่เนี่ยดอกมันขึ้นงอ
อ๋อพี่น้องจ้ะ กกห่างก็ได้ขาได้เบิด
ธรรมดางองามเขาร้อยห้าสิบนี่มันเกินร้อยห้าสิบอยู่ก็แล้วกันนะ
สูงกว่าตาลูกเนาะแต่สูงร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบกว่านึงว้าพี่น้องสันขาอหย่างได้เบิดแต่ไทยใกล้บ่ได้ญาติว้าคือได้งัวงามแท้ลงใต้คือบ่เอาไว้เนี่ย
อ้าวก็จะว่าคันบ่ได้ขายเรียนกูสิโสเสียสามตัวเอาตัวเดียวเอาไว้กันนะว่า
ป้าพี่น้องค่ะงัวงามค่ะเพิ่นเพิ่นสิปล่อยเจ็ดสิบห้าเลยค่ะ
ไม่ด้วย
เบิ่งกกขาเบิ่งกกขาหางเนี่ยได้เบิดจ้าแต่ว่าด่างนิดนึงหูยาวแม่สาวบ่ลงใต้แม่นแม่สาวอยู่
อืมไม่สาว
ป้าดงัวแม่สาวเด้อค่ะเนี่ย สูงร้อยเจ็ดสิบได้อยู่ค่ะ เบิ่งกกขากกหางหนูก็บ่กล้าไปใกล้หางขาอหย่างอู้ลุงใต้บ่ต้องขายดอกคันบ่มีผู้ใดซื้อก็เด้
สิโสอันมึงได้กูเอาไว้เพียงอาทิตย์หนึงกันผู้ไผมาถามกูกูสิเมียนแม่มึงกันเอาขายง้อน้อยกูสามตัวออกแรกเอาตัวเดียวเด้อ
งามแฮงแต่เห็นเอ้าลูกสีวายบ่แต่เห็นมันด่างอะนะก็สิไปเด้อค่ะเจ็ดสิบห้าสันขายาวขาหลังอีหยังงามเบิดจ้าคันบ่คันบ่ได้บ่ว่ามันด่างอะเนาะเพิ่นตั้งขายบ่ลุงใดเพิ่นตั้งขายออกบ่
นะ โอ้ยเราเฒ่าแล้วเห็นเฮ็ดทั้งหัวเฮ็ดใส่งบงบเนี่ยบ่กล้าบายมันน่ะใส่
โอ้ย่านอ๋อ
อันให้เมียให้เมียเลี้ยงผัวไปมาขายซะเฒ่าว่าซั่น
อันสิยังเดี๋ยวสิไป
ตะกี้เขามันหาคนทับไหมไหมตะกี้มันเสียเก้าหมื่นซั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวสิย่างอ้อมให้เบิ่งเด้อค่ะ
อ้าวบ่หลุดเลยผู้เฒ่าน่ะเก้าหมื่นน่ะ
เพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นอัน เพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นบ่เอาไว้เนาะค่ะ
ตัวใหญ่เลย ไอ้กุนก็จะบ่กล้าจับเนาะ
บ่ให้ตาไปใกล้ยายกุลวันว้าท้องแท้แม่นบ่เนี่ยลุงใต้
เออประกันกันรถขึ้นกันขั้นบ่ท้องน่ะงัวโตบัดนี้แล้วนมเป็นไข่แล้ว
จะนมทางหลังไข่แล้วนั่นน่ะ
หกเดือนกว่าแล้วท้องมันน่ะ
อืม
แล้วใหม่ใหม่แล้วก็ไปซอกแล้วบ่เห็น
ขา ใบอันหยังก่อนนะเก้าล้านติบ่จ้ะ
เก้าล้านไม่รู้เก้าล้าน
ลูกลูกอันผสมเก้าล้านเด้อจ้ะแต่ว่างัวน่ะงามแฮงค่ะขาใหญ่ <laughs> ขาใหญ่หูยาวสำหรับหนูก็ว่างามแฮงอยู่ค่ะ หนูจนมาถ่ายคลิปนี้นะคะ สวยมากนะคะ หูยาว สูงท้ายก็งามจ้ะ ท้ายงาม เบิ่งสิมัน
ผู้สาวสามล้านก็แต่งสั่นบ่
หูก็งามด้วยค่ะ หูงาม
เออมันสอดที่ดีหูมัน
หูงาม ขาหน้าขาหลังได้เบิดขาหาง ได้เบิดค่ะเหมาะที่จะเป็นแม่พันธุ์จ้ะ
ยืนก็ยืนงามมันยืน
แม่จ้ะ เหมาะที่จะเป็นแม่พันธุ์ด้วยค่ะ ปล่อยที่ราคาเจ็ดสิบห้าคะแนน
เลี้ยงธรรมชาติหัวอาหารบ่มีเลยนะผู้เฒ่าเลี้ยง
ผู้เฒ่าเลี้ยงเนาะค่ะแล้ววันนี้เพิ่นเอาบ่ไหวโตใหญ่เพิ่นก็เลยปล่อยมานะคะ
อายุมันก็หลายไปเรื่อยเว้ยเฮ็ดตะกี้ใครแน่
ก็เลยมาอัดคลิปนะคะ มักมักขากับหางเบื้องขากับหางหลังนะจ๊ะซึ่งเบื้อง นางกำลังกินเฟียงกินหญ้า ท้ายสวยค่ะท้องหกเดือนลูก ลูกเก้าล้านนะจ๊ะ บอกลุงตาย
เก้าล้าน เก้าล้าน
ท้ายก็งามขาก็งามงามเบิดด้วยค่ะหูสุดยอดเลยค่ะล่อเพิ่นเอาไว้อยู่นะคะ <laughs> เดี๋ยวสิใส่เบอร์โทรเพิ่นไว้ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ